เมนูควันหลงวันฮาโลวีนนะทุกคน ราดหน้านรกแตกขั้นตอนแรกเรามาหมักเนื้อปลากระพงกัน ปรุงรสด้วยเกลือป่นพริกไทยป่น น้ำมันงา คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักไว้ 5-10 นาที ขั้นตอนต่อมามาทอดเนื้อปลากัน น้ำมันร้อนก็ลงไปทอดเลย ทอดให้กรอบนอกนุ่มใน เมื่อทอดได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้เลย ขั้นตอนต่อมา เราจะทอดกุ้งกับหมึกที่เราทำความสะอาดไว้แล้ว น้ำมันร้อนแล้วก็เอาลงไปทอดเลย เราจะทอดเอาแค่พอสุก ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ขั้นตอนต่อมาเรามาทอดหมึกกรอบกันเลย ไม่ต้องทอดนาน ทอดแป๊บเดียวก็ตักขึ้นเลย พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ต่อมาเข้ามาทอดพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวกัน ทอดแป๊บเดียวก็ตักขึ้นเลย จากนั้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ต่อมาก็มาผัดเส้นใหญ่ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป เทออก เอาไข่ไก่ใส่ลงไป เส้นใหญ่ใส่ลงไปเลย ผัดเส้นใหญ่เราจะใส่ซีอิ๊วขาวแทนซีอิ๊วดำ ใช้ไฟแรงๆนิดหนึ่ง เส้นจะได้หอมๆ ผัดเส้นเกรียมประมาณนี้ก็ได้แล้ว เทออกใส่ภาชนะไว้ มาทำน้ำราดหน้ากันเลย ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกระเทียมสับคั่วให้หอม ตามด้วยน้ำพริกนรกประมาณ3 ช้อนโต๊ะ คั่วให้หอม แล้วราดด้วยเหล้าจีน ต่อมาเติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไป ปรุงด้วยผงชูรสใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ น้ำตาลทราย น้ำมันหอยอย่างดี ซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำมันงา ปรุงรสชาติอร่อยแล้ว รอให้เดือด ใส่เห็ดที่เราต้องการใส่ลงไป ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำลงไป อย่าให้ข้นไป เท่านี้ก็พอแล้ว ต่อมาเอาเครื่องทั้งหมดที่เราทอดพักไว้ เทใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันดีๆ เมื่อเข้ากันดีแล้ว ก็เอาไปราดเส้นใหญ่กันเลย เปิดแก๊สให้หม้อร้อนนิดนึงแล้วราดไปเลย ราดเสร็จแล้วโรยด้วยพริกไทย พริกขี้หนูทอด โอ้โห เดือดปุดปุดเลยทุกคน เห็นแล้วอยากกินไหมทุกคน ราดหน้านรกแตก น่ากินไหมทุกคน ไปลองทำกันดู